โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม ฮีโร่ ออฟ นิวเวิท หรือว่าเกม hon กันอย่างเช่นเคยแล้วผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่า My Favorite Avatar เองซึ่งวันนี้ผมมา <laughs> เล่นฮีโร่ bushwack กับล่า avatar harcoon หรือว่า harcoon อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะแต่อ่านว่า harcoon มากกว่า H H A R C O O N ก็สำหรับคำว่า harcoon นี่ผมไม่รู้นะว่ามันมีความหมายหรือเปล่าแต่เท่าที่ผมดูมาผมคิดว่า มันน่าจะไม่มีความหมายมั้งมันน่าจะคล้ายๆ raccoon มาก <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ใช่ raccoon มันเป็นสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างครับผมสำหรับ avatar นี้ก็เป็น EA หรือว่า Early Access ที่ต้องซื้อตามช่วงที่มันเปิดขายเท่านั้น หรือไม่ก็ปิงโกะครับผม ก็ตามมาเลย แต่จริงๆดูไปมันก็คล้ายๆกับฉลามหัวค้อนนะผมว่า <laughs> หมาผสมฉลามหัวค้อนเหรอก็เป็นอีกหนึ่ง avatar ที่ค่อนข้างสวยดีผมชอบมาก ใน avatar bushwack ผมชอบตัวนี้มากที่สุดแล้วล่ะ เนี่ยเท่ดี โอเค จริง ๆ มันไม่ได้เดินสี่ขา มาเดินสองขาด้วยซ้ำ <laughs> แต่มันบางทีมันก็เหมือนเดินสี่ขาเนาะ ใช่ป่ะ ตามมันเลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันยิงออกจากอะไรถ้าให้เดาผมว่ามันน่าจะยิงออกจากไอ้ข้างหลังอะแผงหลังของมัน ก็สำหรับฮีโร่เดี๋ยวลองยิงดู bushwack นะครับก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่เป็น carry ที่โหดต้นเกม เอ้ยโหด late game พูดผิดโอเค ตะกี้จะเห็นได้ว่ามันยิงจากข้างหลังถูกไหม เหมือนว่าคล้ายๆแมลงป่องหรือเปล่า ฉลามบวกหมีบวกแมลงป่องเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่คนจะจินตนาการนะครับผมก็ เป็นฮีโร่ที่เมื่อก่อนในโหมด normal มีคนนิยมเล่นกันเยอะมากแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยเห็นในทัวร์นาเมนต์เท่าไหร่เลยวะหรือผมไม่ค่อยได้ดูมั้งแต่ผมก็ดูกับทุกแมตช์ทุกแมตช์เลยนะ มันไม่ค่อยมีคนนำมาเล่นแล้วอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะอาจจะเป็นเพราะว่า
ศัตรูหายไป
มันมีตัวที่เก่งกว่าขึ้นมาหรือเปล่าใน meta นั้นๆอะไรประมาณนี้ ก็ มาดูดีกว่าว่าเป็นยังไง skill สำหรับฮีโร่ตัวนี้ patch ใหม่มันก็ไม่มีการปรับอะไรเลยนะ ไม่เคยโดนปรับอะไรเลย เหมือนจะมาปุ๊บก็มายังไงอย่างนั้นอ่ะ อ๋อพลาดเลย แต่ล็อกเตอร์มันตีเร็วจังฮะหรือผมคิดไปเองวะ โอเค ก็ ต้องพยายามใจเย็นเล่นใจเย็นๆหน่อยนะครับ เล่นพวกตัว carry เงี้ย เราจะไปรีบไม่ได้เพราะว่าเราจะเป็นตัวที่สามารถพังงานได้ในช่วง late game เท่านั้นนี่ต้นเกมมันก็เก่งได้แหละแต่มันจะเก่งไม่สู้พวก ตัวที่มันมี skill หยุดหรือว่าตัวที่ทำ damage ได้แรงๆแต่ต้นเกมมากกว่า
โจมตี
แต่ผมค่อนข้างชอบแอนิเมชันตัวนี้นะ มันตีเร็วมาก ถ้าสะบัด <laughs> ถ้ายิงเข็มมันค่อนข้างไปไวมากอะ โอเค แล้วก็ทีเด็ดของตัวนี้ก็คือ ulti เลยที่สามารถยิงแล้วติดตามเป้าหมายตลอด อีกฝ่ายนี่ถ้า defog ตอนติด ulti เรานี่เงิบไปนะ <laughs> เดินต้นไม้ไง defog เดินต้นไม้หลบป่ามันไม่ได้ช่วยอะไรนะเวลาติด ulti ของเราอยู่อ่ะ เราเห็นทุกการกระทำของเขาเลย คือเป็นฮีโร่ที่ไล่ล่าได้ค่อนข้างดีผมว่า ผมจับ skill 3แล้วก็ปิดมันไว้ รอเรามี ulti เราค่อยใช้ เพราะว่าถ้าใช้ตอนนี้มันจะทำให้ creep ดันได้ โอ้แล้วทีมเรามีคนหลุดนะครับผมเพิ่งเห็นแม็กมัสเฮ้ยผม skill ลัดไปเลยดีกว่า อ้อ creep มันผมต้องอด creep ตัวหนึ่งแล้วล่ะเอา2ตัวด้วยเผลอๆข้างบนว่าไงโนแมดโอ้ย เลเวนอร์นะฮะ แต่เลเวนอร์แผ่นนี้ปรับโหดขึ้นมากเลย คนเล่นค่อนข้างเยอะมากด็อกเตอร์หายไป
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
น่าจะได้ rune นะผมไม่รู้ว่าได้ rune อะไรตัดหายยาวละ เอามาแล้วนี่หว่า
ศัตรูหายไป
อ้อแยกล่างมันยากแยกนี่เอง ผมจะเป็นขวดมาก่อนนะครับตามสไตล์เลนกลางโอ้แล้วโดนบัตรลัดด้วยทีมเราตัวไหนตัวจริงไม่รู้อะเนี่ยเปิด skill 3ยิงรู้แล้วตัวนี้ตัวจริง ง่ายๆเลย วิธีการเช็ค โอ้แต่ถ้ามี ulti มันจะเก่งผมคิดว่า bushwack มันน่าจะเก่งตอนมี ulti แหละมั้งจะฟาร์มเร็วแล้วก็ ทำอะไรได้ดีขึ้นกว่าตอนที่ยังไม่มี ulti อะเหมือน ulti เปลี่ยนชีวิตอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมว่าน่าจะฆ่าได้นะสมมติว่าผมเวล6แล้วอะ แต่ถ้าใจชัวร์กว่านี้ต้องรอรองเท้ามาก่อน เงินผมน่าจะนำด็อกเตอร์อยู่มั้ง เดี๋ยวผมต้องได้ creep สักตัวหนึ่งแล้วล่ะอย่างน้อยอะ โอ้โห ได้แล้วตัวหนึ่ง โอเคโอ้โหเล่นบนเราไปอีกแล้ว นักมัดเข้ามาแล้ว อาจจะฆ่าได้เพราะว่าเวลผมอาจจะนำด็อกเตอร์ก็ได้มั้งหรือว่า มันเดินไปตอนที่ creep ตายพอดีวะ แต่ถ้ามีรองเท้าผมจะชัวร์เนี่ยด็อกเตอร์ยังไม่มีของ น่าจะรอซื้อขวดมาทีเดียว โอเคผมจะรองเท้าแล้ว แล้วก็ใกล้โหด้วยน่าจะไปเราต้อง skill แล้วว่ะโอ้ย lag อ้าวผมซื้อแล้วนะเว้ย โอเคโอเคตอนนี้ผมเวล6ละเดี๋ยวผมจะ ทำการฆาตกรรมด็อกเตอร์ละ โอเค skill 1ไว้ก่อนเนี่ยเห็นป่ะมันเห็นแม้อยู่บนเนินก็ยังเห็นอยู่โอ๊ยไม่โดนไม่โดนหรอก โอ้โหด็อกเตอร์วะโอ้โหโอ้โหโดนอีกหนึ่งทีเวนกลัมมันเอาอะไรมาส่งอ่ะ ชิปหายแล้วไง โหแต่ด็อกเตอร์ mana หมดแล้ววะเอ้ย โอ้โหช้างย้อย อาจจะรอดก็ได้บางช้างมีรองเท้าไหมไม่มีอ้าวรอดแล้วดิเงี้ย ที่ผมน่าจะรอดเอ้ยแต่ จะเดินทางไหนดีวะเดินขวา เล่นกับมันหน่อยแล้วกัน ด็อกเตอร์มีขวดชิปหายแล้วไง ผมไม่น่ารอดวะดูจากทรงแล้วเอ้ยแต่ผมมีรองเท้าไง โอ้ตัดรอดจากช้างได้จังหวะแรกจังหวะสองโอ้โห ไม่รู้มีกับดักหรือเปล่าแต่ต้องวิ่งอ่ะยังไงก็ต้องวิ่งโอ้โห วอลแลกมาด้วยแต่ยังไงก็ต้องวิ่งอ่ะเพื่อทางรอดของเราโอ้โห จังหวะสุดท้ายไม่รอดว่ะ มาเยอะเกินอ่ะแล้วผมไม่รู้จะไปทางไหนดีมัน มาทั้ง3ตัว จริงถ้าช้างตัวนี้ผมรอดนะเว้ยนี่ไงมาละแสดงว่าเลนล่างโล่งเลยเลนบน2ตัว แล้วน่าจะฆ่าได้มั้งโนแมดว่าไงมีรองเท้ามันก็มีแต่มันวิ่งเร็วกว่าอาจจะฆ่าได้แล้วล่ะ โอ้โหผมต้องวาร์ปกลางแล้วว่ะไม่งั้นโดนดันป้อมรัวๆ โอเคเปิด skill 3แล้วยิงไปเลย ฆ่าไม่ได้เอาโดนกำจัดทิ้งอีกเวรกรรมแต่ได้เวลนะ โอ้โหโดนกับดักหนูด้วย แต่ทีมเรามันไม่ค่อยมีใครวิ่งไม่มีคนวิ่งแก๊งเลยอ่ะ ไม่มีคนวิ่งแวะมาเลนกลางเลยสักคนเลยมาแล้วว่ะ มีคนวิ่งมาแล้วแม็กมัดมาแล้วแต่ผมน่าจะดีนายป้อมได้อ่ะ ผมน่าจะดีนายป้อมได้มั้ง นี่ไงเขาเดินมาเลนกลางกันแล้ว แต่มาช้าไปไหม ถ้ามาแต่แรกผมก็ไม่น่าจะตายแล้วล่ะ ไม่เป็นไรหรอก ผมต้องวิ่งแล้วแต่ผมคิดว่า bushwack มันไม่ค่อย เหมาะสมกับการวิ่ง gank เท่าไหร่อ่ะมันไม่มี skill แบบแรงๆอันนี้แค่ skill เดินไล่ล่าอย่างนี้มันต้องมีของ มาเยอะก่อน
One of your structures is under attack.
ต้องเน้นฟาร์มก่อนถึงมันจะโหดได้ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับโหมด CM เท่าไหร่มั้งแต่น่าจะฆ่าได้อยู่อะ เรียบร้อยติดหนืดอ้าวโหสวนว่ะ ช้างมันสวนว่ะแต่น่าจะไม่รอดครับผมมี ulti ไง damage เรื่อยๆ damage over time แล้วก็ มี skill หนึ่งที่โหลดเร็วมาก แล้วนี่อะไรเนี่ยเอ้ยอะไรอะอะไรอะ ผมไม่มีรองเท้ากดว่ะเวรกรรม ถ้าได้ตีสักทีหนึ่งนะ อาจจะฆ่าได้อ้าวด็อกเตอร์ดีฟอย่างนี้เรียบร้อยแล้วหรือเปล่าตายไหม
One of your structures is under attack.
ตายไหม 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 มันเดินทางไหนวะอ้อนี่ไงเจอแล้วโอ้โหกดขวดว่ะ แต่ผมมี skill อยู่อะทันหรือเปล่าวะไอ้ทันอยู่อีกทีเดียว2 ทีนี่ว่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
13 วิอะ ไอ้ไม่ใช่ไม่ถึงก็ได้มั้ง2 วิพอจังหวะนี้ต้องยิงให้โดนโอ้โหผมว่าเดินเข้านี่ชัวร์ พลาดเหรอวะมันเดินออกไปว่ะ น่าจะเดินแถวนี้หรือเปล่านี่ไงเจอแล้ว มีวอลแลกอยู่ด้วยไม่ใช่วอลแลกสครับโอเคได้อยู่ได้อยู่จังหวะนี้ นี่ไงมีกับดักหนูด้วยแต่ผมจะฆ่ามันได้ปะเนี่ย คิดว่าไงป้อมยังไม่อยู่แล้วนี่หว่าไอ้สัตว์ ผมไม่มี skill อ่ะ โอเคหลบกับดักได้แล้วก็โอ้โห เหมือนจะบวกนานไปอ่ะ
Kiss my ass.
แต่ข้างบนเราก็ฆ่าได้เว้ยได้อยู่สกอร์เรานำมะเนี่ย ตะกี้ผมบวกนานไปหน่อยว่ะมันมาเร็วมากมันมาไม่เร็วหรอกจริงๆมัน warp มาตั้งนานแล้วแต่กว่ามันจะเดินมาถึงผมก็ เกือบตายพอดีผมจะเป็น skill 2นำนะเพราะว่าถ้าเป็นโหมด normal เราจับ3นำเพื่อเอามาฟาร์มแต่โหมด CM นี่นะมันไม่เห็นจำเป็นต้องใช้ skill ไว้ฟาร์มเลยไล่ฆ่าดีกว่า น่าเสียดายผมไปพลาดจังหวะแรกที่ ผมเปิดช่องให้ด็อกเตอร์มัน ยืนเติมเลือดเติมขวดตรงเนี้ยมันก็เลยเล่นยากแล้วมันมีวอลแลกมาไงผมเอ้ยอะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย เรียบร้อยดีฟอกตายแน่นอนถ้าดีฟอกตายแน่นอน เอา <laughs> อ๋อนี่อะไรเนี่ยโอ้โหมันเป็นด็อกเตอร์อะประเด็นคือมันคือด็อกเตอร์อะ น่าจะหนีได้จังหวะสุดท้ายอะ โอ้โหฆ่าได้ว่ะเฮ้ยไอ้นี่ว่ะแต่เดินเข้ากับดักหนูไม่ได้ ก็ปล่อยมันไปก็ได้มั้งไม่เป็นไรหรอก เรามาตีวอลแรกดีกว่าวอลแรก เฮ้ยฆ่าได้เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย ตายง่ายมากเหลือแต่เศษซากอารยธรรมไว้ให้ ถ้าอย่างเงี้ยน่าจะแจกตังค์ให้เราแล้วล่ะ <laughs> โอ้โหแล้วแม็กนัทเหมือนจะรอแต่แม็กโนแมดน่าจะได้มั้ง โอเค ข้างหลังอะไรแบบวะ ตีบ้านตีบ้านแต่ผมกำลังคิดอยู่ผมจะขึ้นเป็นพวกนูสโตนหรือ ขึ้นเป็นวินวอล์กก่อนดีหรือว่าจะขึ้นเป็นนี่เลยนะ Energizer ก็ได้นะแต่ ว่าเกมนี้ Energizer ก็อาจจะ work ก็ได้นะเอามาไล่ยิงไล่ยิงเงี้ย แล้วก็ได้ stat ด้วยเอาออก Energizer ก่อนแล้วกัน โอเค ตรงนี้โดนว่ะวาร์ปซ้อนไม่ต้องทันละ เฮ้ยเอาว่า โหเยอะว่ะ ถ้าผมโดน Berserker จังหวะแรกกันจะเล่นยากอะเนี่ย เฮ้ยชิบหายละ อ้าวมีคนโดนก่อนผมแล้วว่ะ เอาไม่โอ้โหเยอะว่ะ โอ้โหเยอะว่ะโคตรเยอะอะแล้ว stun พี่แก ไม่ใช่ stun หรอก สอง stun จากฉากโอ้ตรงกลางฆ่าได้ว่ะข้างบนสี่ตัว แล้วผมจะเอาอะไรไปล่อด็อกเตอร์มันเข้าเร็วอยู่แล้วไง โนแมดก็ ไม่มี skill ช่วยเหลืออะไรผมได้นี่ผมก็เข้าใจ แต่น่ารำคาญนกมากมันจะมาส่งแล้วแล้วตอนผมเกิดที่บ้านมันก็ยังมาไม่ถึงแล้วพอผม warp กลับ แล้วพอผม warp มามันก็ยังอยู่บ้านอยู่นกก็ยังมาไม่ถึงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ป้ามบ้านน่าจะแหกอะมาเดฟไม่ดีได้ปะ
Have destroyed a Legion tower.
เอ้านกมันกลับมาบ้านเองเหรอเวลาผมตายอ่ะอันนี้ผมเพิ่งรู้นะ ตอบใหม่เหรอ แต่นกมันกลับมาบ้านเองอะทักอย่าง มันเดินวนอยู่แถวๆนั้นอยู่เลย โนแมนนี่ตีแรงจริง แต่เกมนี้ผมว่าถ้าไป late game เราน่าจะเล่นสบายอยู่มั้ง มีโนแมนมีผมมีแดมเปียมีเลเวนนอยแต่ละตัวนี่ ทีเด็ดทั้งนั้นเลยถ้าไปช่วง late game นะ แต่ช่วงต้นเกมจะเบาๆอยู่ก็ได้มั้ง ไม่แต่ได้อยู่มั้งเนี่ยแดมเปียได้ PK แล้ว บิงอ้าวชิปหอยแต่ได้อยู่อ่ะผมได้ assist ด้วย ผมยิงไปโดนตัวหลังด้วยเรียบร้อยไอ้ด็อกเตอร์มาอ้าวด็อกเตอร์มาน้ำหมด ตามได้เนี่ยเรียบร้อยไม่น่ารอดนะผมดูจากทรงแล้วแต่แดมเราจะรอดด้วยหรือเปล่าผมต้องยืนแทงป้อมให้เพื่อนก่อนใจเย็นๆจังหวะนี้โอเค อ๋อชิบหายแล้วไง ใจเย็นตั้งสติให้ดีพ่อหนุ่ม โอเคจังหวะนี้แหละ ยี่โชคดีที่ผมไม่ตื่นตูมรีบใช้ skill 2หนี งั้นผมคงไม่ได้ฆ่าเอ้ยนี่ไงอะไรอ่ะอะไรอ่ะเอ้ยเราติดลบก่อนอยู่ว่ะใจเย็นๆดีกว่าโอเคเรียบร้อย
Serial killer.
ช็อตนี้มาอยู่วะเนี่ยอีกฝ่ายมันเข้ามาทีละตัวไง แล้วด็อกเตอร์ตะเกียบที่พุ่งเข้ามานี่เป็นอะไรที่โคตรพลาดเลย พุ่งเข้ามาแล้วมาทาหมดนี่เงิบเลย เค item ชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นอะไรดีแต่ใจจริงผมอยากขึ้นเป็นพวกนี่นะเว้ย Nullstone อะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ด็อกเตอร์จับได้หนึ่งเพซิเลนไอ้นั่น ulti ผมก็โดน แต่หนักๆที่สุดเลยผมว่าน่าจะเป็นกันไอเนี่ย Berserker จับนี่แหละไอชิบ หายละ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้โอ้โอ้ no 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 ช้างมี PK วะยังไม่มี ผมออก Nullstone ก่อนดีกว่าได้เลือดด้วย จริงถ้าออก Wind Walk ก่อนก็ได้นะแต่ เฮ้ยแต่หรือจะออกเป็นดาบแดงแต่ดาบแดงผมว่ามันก็ work นะแต่ว่าผมจะไม่ได้เลือดดีจากการออกดาบแดงอะ ได้แค่ความเร็วแล้วก็ damage เอาเป็นว่าผมออกนูก่อนแล้วกันนะ เอาของกันมาก่อน มีใคร Wind Walk ว่าจะได้ซื้อดัตไม่มีใช่ไหม โอเค let's go let's go มันจะตันส่วนผมป้าคิดว่าไงเอ้ยโอ้โหย เฮ้ยละเร็วอ๋อชิบหายแล้วไง ยิงได้นะจริงๆยิงสู้ได้นะเวลาติดเนี่ย ติด skill ของไอเนี่ย Berserk อ่ะมันยิงได้นะอย่าไปตกใจ โอเคเรียบร้อยหนึ่งตัวต่อได้ไหมใจเย็นอย่าเข้าใกล้เด็ดขาด โอเคยิงได้หนึ่งทีแล้วผมว่าทีที่สองน่าจะตามมาอ้าวชิบหายละ ได้อยู่มั้งขอตีอีกทีสักทีนึงโอเค default ไปก็ไม่มีปัญหาละตอนนี้เอาแล้วช้างติดเรียบร้อย จังหวะนี้ถือว่ากันได้มั้งเผลอๆดีนาได้ด้วยเนี่ยไม่ได้นี่หว่า ต้อง 10% ของเลือด
One of your structures is under attack.
สกราฟรอดเหรอสกราฟรอดแล้วก็ เพซิเลนรอด หรือเปล่าหรือว่ามันตายเร็ว แล้วก็เกิดเร็วอันนี้ผมไม่ชัวร์ แต่ถือว่าผมทำได้ค่อนข้างดีนะทีมเราใน ฐานะที่เป็นฮีโร่พวก carry แต่ว่าทำได้ค่อนข้างดีอ่ะ ทำเกมได้เปรียบเขาได้อยู่ ว่าน่าจะโอเคอยู่อ่ะ Invisibility Rune Lumin Walk แต่อีกฝ่ายมันตัวแข็งๆเยอะนะแต่ว่า ตัวล้วงมันมีด็อกเตอร์แค่ตัวเดียวไงถ้าผมยืนข้างหลังดีๆเงี้ยมันก็ล้วงผมยากอยู่แล้วผมก็ยืนยิงฟรีอ่ะ ว่าแต่ละตัวเราเป็นตัวที่ตีระยะประชิดแล้วก็เข้าไปข้างหน้ารับ damage รับ skill ให้ผมได้ผมก็จะเล่นสบายหน่อยเกมเนี้ย เหมือนเขาจะ รวมตัวออนตลอดเลยมั้งเนี่ย แต่จริงๆถ้าปล่อย late ไปยังไงผมว่าทีมเราก็ได้เปรียบกว่าเยอะเยอะเยอะมาก ไม่มี rune เพราะผมเก็บ Wind Walk มาแล้ว เนี่ยมันทำได้ฟาร์มได้ง่ายมากเลยนะถ้าเป็นหมด normal
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
จริงเซียมก็ฟาร์มได้แหละ เพราะมันไม่ค่อยเหมาะ <laughs> ไม่ค่อยเหมาะจะฟาร์มเท่าไหร่ เนื่องจากว่าไปฆ่าเขาจะรวยกว่าเนี่ย CPM 500ผมฟาร์มคีไป39ตัวโอเคเอ้ยใครโดน เอาเปล่าเอาเปล่า โหเบดเมลวะต้องออกดูดเลือดแล้วผมว่าโอ้หนีเลยวะ ต้องดูดเลือดผมว่าต้องดูดเลือดยังไงก็ต้องดูดเลือดอะ หลังจากได้ Nullstone ยังไงผมก็ต้องเป็นขึ้นเป็นดูดเลือดแทนอะ ว่าถ้าผมไม่ขึ้นดูดเลือดมันจะเล่นยาก เพราะ damage เขาแรงอยู่อะไม่ใช่ damage ผมแรงอยู่มันจะสะท้อนแรงด้วย <laughs> นั่นแหละเอ้ยตัวอะไรวะ สกราฟมันเล็งด้านไหนเล็งล่างเหรอ เฮ้ยใครโดนอ่ะ โคเลเวนอมี PK ว่ะ นี่จะเดินมาใกล้มันจะเห็นวินวอล์กผมด้วยอ้าว มีคนตายเรียบร้อยสกราฟ เป็นตัวที่เปราะแล้วก็ไม่มี skill หนีด้วยก็เลย รับชะตาแกรมไป รับอินเฮ้ยมันมีวอร์ดปะวะ ผมไม่รู้ว่ะ ถ้าเปิดสีเหลืองตัวอะไร มีวอร์ดชัดเจนตัวอะไรเนี่ยช้างเหรอ เบอร์เซิร์กใจเย็นดีกว่า เอาเลยแล้วกันนะ โอเคโอ้โหผมยิงฟรีก็เล่นง่ายวะ ให้ดูดิ
Ultimate Warrior.
ผมยิงฟรีรู้เลาะเรียบร้อยด็อกเตอร์อีกทีเดียวโอ้โหทันไหมเนี่ยผม522โอ้โหมัน522โอ๊ยตาย
Legendary. Double tap.
ตายอยู่แต่อ้าว อ้าวอะไรอ่ะ
Massacre.
อะไรทำอะไรอ่ะ มาทำไมล่ะจ๊ะพ่อหนุ่มเรียบร้อยแฮตทริก
Onslaught.
แฮตทริกเฮ้ยนี่ไงวอลแรกตัวแจกตังค์ชั้นเยี่ยม <laughs> ตัวแจกตังค์ชั้นเยี่ยมฆ่ามันดิรอช้าอยู่ยายละ เรียบร้อยเอ้ยแต่เหมือนจะตันไม่ได้หรือมัน ไม่ได้ใช้ skill วะตะเกีย เรียบร้อย ข้างบนตายหรือเปล่าโนแมด แต่โนแมดหายากนะเขาออกเป็นดูเลือดหมู่ก่อนอะ โนแมดหลายคนเขาจะนิยมออกเป็นพวกโลบ็อกหรือไม่ก็วินวอล์กก่อนแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นแล้วผมจะออกเป็นวินวอล์กก่อนนะ มันจะทำให้เปราะมาก โอ้ดัมเปียมีนี่ฮะ เขาเรียกว่าอะไรวะ จอกเกราะเวทจอกเกราะจอกเกราะ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยนิยมเขานิยมออกเป็นกิมมอมากกว่าแต่ผมว่ามันก็ดีนะจอกเกราะ แต่มันดึงความสามารถของแดมเปียมาได้ไม่สุด อ่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มันมีความสามารถได้แค่ในการ ทำ damage ฮีโร่อีกฝ่ายมันฟาร์มช้าหนึ่งถ้าออกเป็นกิมมอจะฟาร์มได้เร็วมากแต่ในโหมดเซียมันออกอะไรก็ได้แหละ ทำไงก็ได้ให้ฆ่าเขาได้เร็วที่สุดอ่ะ นี่ต้องกันแล้วว่ะบ้านแหกแน่เลย
One of your structures is under attack.
เอ้ยปั๊บโอ้โหทันอยู่ปะวะโอ้โดนดิสนูว่ะ แต่ข้างหลังไปละ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ว่าไงช้างผมจะยิงช้างดีไหมเนี่ย แต่มันก็กระเด็นไปโดนข้างหลังอยู่ดีเอ้ยนี่ไงด็อกเตอร์น่าจะตายแล้วตัวหนึ่งผมว่าเรียบร้อย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเบดเมลเหรอเฮ้ยติดอะไรอะทำไมเดินไม่ได้ทำไมเดินไม่ได้เอ้ยนี่ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ยชิบหาย สกราฟตายแล้วหนึ่งตัว เรียบร้อยยิงทะลุไปโอ้โห แล้วดู position ของอีกทีมดิผมยืนยิงฟรีอ่ะผมยืนยิงแล้วมันทะลุไปโดนทุกคนอ่ะดูดิ
One of your structures is under attack.
อย่างโหด อ้าว อ้าวเรียบร้อยดิครับเรียบร้อยดิจังหวะนี้
Quad kill.
Quad kill คือผมยืนยิงฟรีอย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกอ่ะ
Nemesis.
ทีมเรามันมีตัวตีใกล้แล้วมันเข้าไปยืนปะทะข้างหน้าได้ผมยืนจังหวะดีๆยืนตีข้างหลังชิวๆ
คิดว่าจะได้ยินอันนายแล้วว่ะ
ผมพลาดตัวไหนไปวะผมไม่ได้ฆ่าใครไปวะคิดว่าอันนานะผมยิงฟรีมากอ่ะ ผมไม่ได้ฆ่าใครอ๋ออะไรที่ไหนวะ ผมไม่ได้ฆ่าใครไปอ่ะ แต่มันตายทุกตัวนะเว้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไอ้นี่ตายไปก่อน สีเทาตายไปก่อน ด็อกเตอร์ตายคนแรกผมไม่ได้ฆ่าด็อกเตอร์ แต่เนี่ยผมจะตายคนต่อไปละ ผมเอา Wind Walk ดีกว่า แต่จริงๆผมจะยืนยิงฟรีๆก็ได้นะ เอาของยืนยิงฟรีๆมาก็ได้ แต่อันดับแรกคือดูดเลือด ออก Wing Bow ก็ได้นะตอนนี้จริงๆอ่ะ ออกอะไรก็ไม่ผิดอ่ะ <laughs> คือผมได้ยิงฟรีอ่ะ แล้วผมยืนจังหวะดีๆ มันไม่ได้เปิดผมหรอกฝันไปเถอะ จริงๆผมก็อาจจะโดนเปิดได้ถ้าผมยืนโง่ๆอะไรเงี้ย แล้วผมไม่มีของกันแต่ก็มีนูน่าจะช่วยได้เยอะล่ะ ก็กันได้แค่ด็อกเตอร์เข้าจังหวะแรก จังหวะที่สองก็ไม่รู้ตัวใครตัว เอ้ยเดี๋ยวผมออก Wind Walk ดีกว่า ผมว่าผมออก Wind Walk ดีกว่า ถ้าเป็น item ที่ฉลาดนะ น่าจะดีละ Wind Walk น่าจะ work ที่สุด วอลเล็กซ์มาแล้ว เฮ้ย ใครโดน เรียบร้อยหรือเปล่ายังไง stun ไปหนึ่งทีกดเบสเมลมา รีบวิ่งไปดีกว่า รีบไปช่วยเพื่อน 499 ดำ speed ผม จะเจอใครวะเนี่ยจังหวะนี้ เฮ้ย อะไรอะอะไรนี่ไง Berserk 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 ไม่ใช่แค่ Berserk ด้วงด้วย มันจะเห็นผมปะวะ บอกว่าเข้าหลังอยู่ ชิบหายละ ชิบหายละ เราต้องทิ้งกันแล้ววะ เข้าไปผมตายด้วย100 ล้าน%จริงผมก็ไม่อยากทิ้งหรอก แต่ถ้าบวกต่อผมตายแน่นอนอ่ะ ให้ผมก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ จังหวะเขาดีกว่าเราตั้งเยอะอ่ะ แล้วผมมาฟาร์มคิวทำไมเนี่ย แต่ผมคิดว่าผมจะไม่ออก Wind Walk แล้วว่ะ มันพกดัตนะที่มันอ่ะ เห็นป่ะ เมื่อกี้ที่มันพกดัตได้นะเว้ย ผมเอาเป็นดาบสามสีต่อ เอ้ยตัดดาบสามสีก็ไม่ได้ ถ้าจะออกได้ก็แยกล่างอะไรพวกนี้แหละ เพราะว่า
One of your structures is under attack.
ออกมาแล้ว มันจะทับกับไอ้นั่นของเรา แล้วก็น่าจะได้มั้ง ได้สองป้อมเลย ข้างล่างก็ดันแดมเปีย ผมก็ดันได้อยู่
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
และดันไวมาก เฮ้ย ใครอ่ะ เพชรสเลนเหรอ เอ้ย ฆ่าได้เนี่ย โอ้แต่ไม่ได้แล้วว่ะ บ๊ายบายพ่อหนุ่ม มีเฮดเหรอวะ ทำไมมันวิ่งเร็วจุง เฮ้ย โอ้โห รอด ไม่รอดนี่หว่า ใครอ่ะ Berserk เหรอ อาจจะสู้ได้ก็ได้นะเว้ย มันไม่มีอะไรหยุดผมได้นี่หว่า
Bloodbath.
แต่เนี่ยมันจะหยุดผมได้ละ ชิปหอยแล้วช้างมาเอ้า โอ้ย ช้างมาข้างหลัง ไม่มีของเพิ่ม damage ตีด้วย ออก Wing Bow ดีกว่า ดูแล้วออก Wing Bow เป็นทางเลือกที่ work ได้เรื่อง น่าจะฆ่าได้ละ มันเอา skill มาลงผมอันนี้ตะเกียเรียบร้อยไม่ทันกดอะไรเลย3 วิพอ น่าจะได้ป้อมกลาง แต่ผมไม่น่าตายผมไปแจกให้มันตั้ง 1,500 เวรกรรมใครวะเนี่ย ใครได้อ่ะ สีเขียวเบอร์เซอร์เกอร์ เป็นเศรษฐีอะเนี่ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ผมมองวิงโบแหละ น่าจะเป็น item ที่ฉลาดที่สุดละ ผมคิดว่านะ ขึ้นวิงโบแล้วก็ ขึ้นแยกล่างเลยก็ดีมั้ง พอรู้สึกว่าอีกฝ่ายมันเป็น damage physical ไม่ค่อยมี damage พวก skill เลยอ่ะ ออกวิงโบมาผมจะเลี่ยงการโดนตีได้ค่อนข้างเยอะนะ ต้องบีบให้เขาออกเป็นพวก Savage Mage อะไรพวกเนี้ย แต่ถ้ามีอารักหน้าก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ออกวิงโบมาไงก็ตีโดนอยู่แล้วอ่ะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นวิงโบก่อนเลย แต่ต้องคิดก่อนถ้าขึ้นวิงโบต่อจะขึ้นอะไรต่อดีระหว่าง สองอย่าง ถ้าผมได้วิงโบนะ ผมมีสองอย่างในใจคือหนึ่งดูดเลือดใหญ่สองคือ Savage Mage มีสองอย่างนี้ในใจผม อาจจะสามอย่าง อีกอันหนึ่งก็อาจจะเป็นแยกล่างก็ได้มั้ง แต่ผมอยากได้ Savage Mage ไม่ก็ไอ้นี่ก่อนนะ ดูดเลือดใหญ่ก่อน ดูดเลือดใหญ่มันเพิ่มเลือดได้ไงพลิกจังหวะ เซอร์ไพรส์อะไรพวกนี้เอ้ยใครโดนอ่ะ เรียบร้อย ผมขายขวดเลยละกัน จังหวะสะพายอะไรเงี้ย <laughs> โอเค
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้30 วิ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
จะไปทันไหมเนี่ย กันไว้ก่อนนะว่า30วิอย่าเพิ่งบวกอ่ะ20วิเอง ผมต้องไปแล้วว่ะ ไม่ผมต้องไปจริงๆเหรอวะ13วิวาร์ปได้อ่ะยื้อไว้ก่อนดิ อย่าเพิ่งบวกนะ วาร์ปไปแล้ววาร์ปได้แล้ว มันจะตันผมได้ไว้เนี่ยผมกลัวว่ะ เอาได้เอาได้เอาได้ วิ่งโบมาก่อน เฮ้ยทำไมผมยิงไม่โดนวะ skill ยิงฟรีก็จริงดัดอะไรวะเนี่ยอ๋อ ผมยิงฟรีก็จริงนะเว้ยแต่ทำไมมันยากจังวะจังหวะนี้ ทีมเราจะตายอย่างนั้นเหรอ แบบบ้าๆนะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
นี่ผมก็มีวิงโบนโอ๊ยเดี๋ยว โนแมดว่าไงเพื่อนนั่นนะจะตายตัวหนึ่งแล้วล่ะ แต่บาแหลกเราจะเสียหรือเปล่านี่อีกประเด็นหนึ่ง เฮ้ย เอาเพซิเลนให้ลงก่อนดีกว่าผมว่าโอเคหนึ่งตัวลงช้างต่อ ตอนนี้ก็อยู่ที่โอ้โห stun เหรอวะอะไรพี่จะดวงขนาดนั้นโอเคไม่น่ารอดผมน่าจะเก็บเรียบจะมีด็อกเตอร์ที่น่าจะรอดตัวเดียวละมั้ง โอ้ยชิบหายแล้วไงจังหวะที่สองผมไม่ได้ไปตีคนอ๋อนี่อะไรเนี่ย
Serial killer. One of your structures is under attack.
พลาดไปหน่อยวะเหมือน damage ผมไม่มีเลยอะ ถ้าดูจากวอลตะกี้แล้วผมควรจะขึ้นเป็นพวกนี้แล้วล่ะ พวก damage อย่าง Savage Mage อะไรเงี้ย เพราะว่ามีตัวยืนค้ำให้ผมยืนข้างหน้าได้อะ ผมว่าควรจะ boost damage ตัวเองขึ้นมาเพื่อให้มันตีแรงๆ ให้สมกับที่เพื่อนยืนชนให้ได้อยู่ แต่เหมือนตะกี้ผมจะเข้าไป ไม่ได้มั้ง เข้าไปยิงแบบไม่ได้เต็มๆในจังหวะแรกๆเพราะว่า เพื่อนเรามันเข้าไปก่อนแล้วผมเข้าไม่ทันอ่ะหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ โอเค แต่เขาก็ยังไม่ได้บาแลกเราอยู่ดีอ่ะเหมือนผมจะไปช้าแหละทำให้ทีมเรามันไม่มีตัวที่ยืน เคลียร์ creep ออกไปได้อะมีแค่ผมที่ตีไกลได้คนเดียวอ่ะมันเคลียร์ creep ไม่ได้ทีมเรา ถ้าจะบวกแล้วก็ต้องบวกเลยSavage Mage กับดูดเลือดใหญ่ แต่ผมให้ไปที่ Savage Mage 70% ตอนเนี้ยแต่ต้องเก็บเงินไว้ซื้อเกิดก่อนห้ามตาย ถ้าตายไม่มีซื้อเกิดบาแลกอาจจะแตกได้ แต่ผมดูมันมี Blade Mail เยอะนะเว้ย2ตัวมั้งพะเพซิเลนน่าจะอีกตัวหนึ่งถ้าผม ดูไม่ผิดนะแต่ช้างนี่ชัวร์ๆละตัวหนึ่ง หรือผมจะออกวินวอลไปเก็บข้างหลังก่อนเอ้ยใครโดนอ่ะ ยากอยู่ยากอยู่ ว่าตีคองวะ โดนเปิดได้ง่ายแล้วเนี่ยจังหวะนี้ถ้าผมไปตีไม่ได้โดนเปิดได้อะ รอซอนไปแล้วกัน โอเค ถ้าผมโดนเปิดก่อนผมจะไม่มีโอกาสหนีไง จะไม่ได้เดินด็อกเตอร์เพซิเลนเงี้ยลบเกาะ นี่ไงช้าง BKB ไม่ใช่ เป็นเมลตัวหนึ่งละมันแข็งว่ะ นี่ไงโดนก่อนละชิบหายแล้วไง ฆ่าด็อกเตอร์ได้วะแต่ผมโดนไล่ฆ่าเนี่ยชิบหอยแล้วไง ตายไหมเนี่ยอ๋อ no แล้วนี่อะไรเนี่ยอันนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยมันเล่นผมว่าแต่อ่อนหัดเสียดายด้วยพ่อหนุ่ม โอเคได้อยู่ด็อกเตอร์โอ้โหโดนด้วยแต่น่าจะได้อยู่มั้ง ช้างแล้วกันยิงให้มันทะลุไปหาด็อกเตอร์จะมี Blade Mail วะไม่รู้อะ นี่ไง Blade Mail มาแล้ว ต้องตีให้มันอย่างน้อยก็ต้องตีให้มันติดตามได้แล้วค่อยยิงจังหวะสุดท้ายเอาโอเคด็อกเตอร์ตายหรือเปล่าด็อกเตอร์ตายเหลือเพซิเลนตัวเดียวว่าไงเพซิเลนอยู่นี่ช่วยเพื่อนทันหรือเปล่าดัมเพีย skill หนึ่งเรียบร้อยอาจจะช่วยทันอยู่หรือเปล่าดัมเพซิเลนมี skill โอ้เดี๋ยวเพซิเลนมันจะมีโอเค
Double tap.
โอ้ จังหวะนี้ได้อยู่
Nemesis. Genocide.
Genocide สวยงามครับผม จัดว่าเด็ด แต่จังหวะแรกเหมือนว่าผมจะกระโดดออกไปทันมั้ง เลยไม่โดนด็อกเตอร์พุ่งเข้ามาทำ damage ได้ โอ้ช้างซื้อเกิดเหรอวะ ถ้าผมเพิ่งเก็บมันไปเองนะ แล้วกราฟเกิดช้างซื้อเกิด
ช้างซื้อ
ได้อยู่มั้งตัวเดียวเอง เดี๋ยวผมไปตีมันไม่ได้นะเหลือ2 วิ หมดละโอเค เรียบร้อยละ <laughs> สแกปทำอะไรไม่ได้ตีบาแลกดีกว่าอย่าไปตีนั่นเลยช้างซื้อเกิดอีกรอบมารีบตีบาแลกให้แตกเถอะ
A Hellborn barracks has been destroyed.
กลับเลยก็ได้มั้งด็อกเตอร์มา โอเค 6,400 6,400ได้ซาเวทแล้วผมจะเหลือ1,000แต่ผมดูแล้วผมก็อยากได้ซาเวทเหมือนกันนะไอ้ผมก็อยากได้ดูดเลือดเหมือนกันนะเว้ย ซื้อดัตกดไม่เซียนพอ <laughs> จริงมันก็กดไม่ทันหรอกใครจะซื้อทันวะ ซื้อทันก็เทพแล้วอ่ะแล้วดันนี่มาว่ะว่าไงต่อมี warp รอดละ เอ้ยตรงนี้ได้อีกตัวหนึ่งสกราฟตายอีกแล้วแล้วได้ผมว่าได้วอลเล็ตฟรีๆ250หรือเปล่าหรือ200ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ น่าไปแถมไปด้วยอีกตัวหนึ่ง มีรูนเอ้ยได้อยู่เอ้ยบวกได้เนี่ยไม่น่ารีบถอยเลย นี่ไงบวกมันได้ปะ เฮ้ยแต่หลบได้อยู่ผมหลบได้อ้าวแล้วยังไงต่อเนี่ยผมยิงฟรีอ่ะ เออเรียบร้อยดิอ๋อมันไม่ได้ออกนี่เว้ย มันออกไปในนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดตัวหลังแล้วเนี่ยฆ่าตัวหลังมันก็ได้มั้งช้างมันถึกเกินอ่ะเนี่ยผมยิงแรงมากนะดิ
Double tap.
แล้วอันโอ้โห น่าจะรอดอยู่มั้งโอ้โหรอดว่ะแต่ช้างเนี่ยไม่น่ารอดอ่ะ เนี่ยดีฟอกไม่ได้เห็นป่ะมันเห็นหมดเลยมันอยู่ในโอเค
Of
อีกฝ่ายคอนแล้วอ่ะ
Win.
โอเคผมก็ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะผมว่าทีมเราเล่นดีมากเลยเกมเนี้ย ทีมเราเล่นดีผมยืนยิงฟรีๆหลายจังหวะเลยต้องชมทีมมากๆอ่ะ
A Hellborn barracks has been destroyed.
ถ้าไม่มี ทีมผมว่าผมจะเล่นยากกว่านี้มากแล้วก็ มีอะไรก็บอกมาได้นะสำหรับโค้ดลับใน part นี้ก็คือฉันอยากชนะวุคุโร่ <laughs> ก็ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะแต่ก็พิมพ์มาก็สนุกสนุกดีครับผม เรามองว่าแบบดูมาถึงตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยก็พิมพ์โค้ดลับรหัสลับมาได้ก็ตามนั้นครับผม bye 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 จ้า bye จ้า bye bye บูทแบ็กฮาคุณ บางคนอ่านว่าบัตรวอล์กแต่มันอ่านบูทแบ็ก ชัดๆเลย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แค่จำตอนเลิกตัวละคร ฟังเสียงตอนเลือกก็ได้ละโอเค bye bye ค่ะ bye จ้า bye จ้า bye bye ยูฮูลาก่อยนะจ๊ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ฟิว ปึ๊บ